สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคนที่เกิดราศีกรกฎ ประจำวันที่ 16-31 มิถุนายน พศ 2566 นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือการทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหรือว่าวอลเปเปอร์ฟรีก็ทัก ID ด้านล่างมาได้เลยนะ หรือ ID ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เริ่มต้น 39 บาทเท่านั้นเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าครึ่งเดือนหลังนี้ การงานของชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การงานคิดมากจนเก็บไปฝัน มีความกังวล หรือมีความเครียดในงานในการประเมินที่สำคัญที่กำลังจะมาถึงนี้ทำให้คุณนอนไม่หลับเครียดเรื่องงานนะคะ ถามว่าคุณจะก้าวหน้าไหม มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากๆเลยนะในช่วงนี้ แต่คุณต้องยอมรับว่าหน้าที่การงานที่ดีก็จะมาพร้อมภาระที่หนักอึ้งนะคะ ให้คุณเนี่ยเตรียมพร้อมตัวเองให้ดี ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะ ไพ่เขาบอกมาเลยนะ คือเต็ม10ให้10ไม่ใช่การประเมินนะ แต่เป็นระดับความเหนื่อย คือยิ่งเหนื่อยมาก คุณต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้คุณจะเหนื่อยมาก หนักมากๆ แต่จะก้าวหน้าแน่นอน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอดทนให้ผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ เนาะ มาดูกันที่การเงินกันบ้างนะ การเงินต้องทำงาน การงานหนักแล้ว การเงินของคุณเนี่ยก็ต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องเงิน แต่ว่าทันนะคะ ทันนะ รอดมาได้ โชคดีมากๆเลย คุณมีดวงเรื่องการเงินนะ ถ้าเกิดจะหมดแต่ก็มีดวงเรื่องที่จะต้องแบบได้เงินมาใช้นะ ฐานะการเงินดี มีความมั่นคง ดูแลตัวเองและคนในครอบครัวได้นะคะ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเนาะ เพราะว่ามีโชคเรื่องทางด้านการเงินนะ แต่คุณจะมีโอกาสได้รับผลกระทบเรื่องเงินเต็มๆในช่วง ปลายเดือน ในช่วงปลายเดือนต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหานานพอสมควรเลย แต่ถามว่าจะแก้ผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้แน่นอน แก้ผ่านไปได้นะคะ ต่อไป มาเป็น เรื่องสุขภาพกันบ้างนะ สุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มีอาการปวดเมื่อยร่างกายได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้ เช่นช่วงข้อมือ ไหล่ แขนอะไรพวกนี้นะ มีความเหนื่อยล้าบ้างเป็นบางช่วง แต่ร่างกายคุณอะฟื้นตัวได้เร็วเนาะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงาน เพราะว่าช่วงนี้งานคุณจะหนักมากๆเลยนะ จากดวงการทำงานนะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ พักผ่อนให้เพียงพอ มีอาการอาหารเป็นพิษ แล้วก็เสี่ยงโรค ที่เกิดจากกรรมพันธุ์ด้วยนะคะ ใคร ที่เดินทางบ่อยก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้ด้วยนะ มีเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ อ่ะ มาดูโชคลาภกันบ้างนะ โชคลาภ ลองแวะซื้อลอตเตอรี่ข้างทางเผื่อจะได้โชคติดไม้ติดมือกลับมานะคะ โอ้ my god อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่กันนะ เดือนนี้ มาต่อกันที่ความรักกันบ้างนะคะ คนโสดเนาะ คนโสด ถึงเวลาโยนความโสดทิ้งไปแล้วนะ ในเมื่อหนีความรักก็ไม่พ้นที่จะเดินหน้าชนไปเลย คือไม่ต้องหนีนะ เปิดใจยอมรับมีใครเข้ามาคือให้รับพิจารณาให้รับคุยไว้เลยนะ ให้มั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วคุณจะเจอคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง เป็นตัวเองไปเลย ไพ่บอกว่าเป็นตัวเองไปเลยนะ เป็นตัวเองไปเลย มีโอกาสได้เจอคนที่ตรงสเปคเนาะ แล้วก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิต ต้องรีบคว้าเอาไว้นะ โอกาสเนี้ยต้องรีบคว้าเอาไว้นะ เขาจะเป็นเนื้อคู่คุณนะ อ่ะ ต่อไปคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์พัฒนาอย่างรวดเร็ว เพราะมีความคิดเห็นและเป้าหมายไปในทางเดียวกันนะ ความสัมพันธ์เนี่ย จะมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะ คือต่างฝ่ายต่างต้องเรียนรู้แล้วก็ยอมรับความผิดพลาดของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็มาปรับความเข้าใจกัน มาดูแลกันเหมือนเดิมนะ ใครที่มีคู่อยู่ตอนนี้คือดวงคุณนะสมพงษ์กันนะ จะหยิบจับอะไรก็รุ่งโรจน์ความรักลงตัวสุดๆเลยนะ ใครที่เป็นแฟนกันก็มีโอกาสได้แต่งงานเนาะ ส่วนใครที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะมีลูกนะคะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีอยากบอกอะไรคุณไหม ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่ 44 นะคะ เรามาดูข้อความจากพระแม่กันนะ ไพ่ใบนี้นะคะ พระแม่ภวตารินีนะคะ ชื่อของท่านนะ หมายถึงนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นถ้าคุณเปิดใจ พระองค์ต้องการให้เราทราบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ปัญหาหนักก่อน แล้วจึงขอความช่วยเหลือจากท่านนะ ทำไมเราไม่ขอพรท่าน ให้คุ้มครองเราจากปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวัน หากทำเช่นนี้ ชีวิตเราก็จะสงบสุขปราศจากดราม่าโดยไม่จำเป็น ในฐานะผู้ที่ทำหน้าที่รักษาคนอื่น พระแม่ท่านทราบเจตนาอันดี ในการที่จะช่วยคน และท่านจะช่วยให้เราสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้โดยปล่อยวางความรู้สึกทางอารมณ์ ไพ่ใบนี้ต้องการสอนให้เรารู้จักปล่อยวางในบทบาทที่ทำ จงใช้ชีวิตอย่างอิสระและเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่ยึดติดกับสิ่งใด ซึ่งจะส่งผลให้คุณเกิดการตื่นรู้ และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง มีอิสระที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็น ไพ่บอกว่าคุณคือถ้วยที่บรรจุอนาคตที่สวยงาม เพื่อที่จะรับพรจากเบื้องบนให้มากขึ้น จงเปิดรับสิ่งแปลกใหม่และการไม่คุ้นเคยที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยรวมแล้วพระแม่บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้ขอพรจากพระแม่ได้เลย จนไม่ต้องรอให้ปัญหาเนี่ยใหญ่โตนะ สามารถขอพรจากพระแม่ได้เลยนะคะ พระแม่จะคุ้มครองท่านนะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะ สวัสดีค่ะ